สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
ประทีปชีวิต ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ท่านผู้ฟังทุกท่านท่านคงจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับอัคคีภัยคือภัยอันเกิดจากไฟไหม้ นานๆเราจะได้ข่าวสักครั้งหนึ่งว่าไฟไหม้ที่โน่นไฟไหม้ที่นี่ ไฟไหม้แต่ละครั้งสร้างความพินาศล่มจมให้แก่ทรัพย์สินและชีวิตมากมาย จึงมีการบอกมีการเตือนให้ระวังอัคคีภัย และมีการตระเตรียมเครื่องมือดับไฟเช่นรถดับเพลิงน้ำยาเคมีเป็นต้น ถ้าเกิดมีไฟไหม้จะได้ใช้ดับไฟได้ทันท่วงที ถึงแม้จะเตรียมพร้อมอย่างไรก็ยังมีไฟไหม้จนได้ แต่ไฟที่ว่านี้เป็นไฟธรรมดา นานๆจะไหม้สักครั้งหนึ่ง ส่วนไฟที่ร้อนยิ่งกว่าไฟธรรมดาหลายพันเท่า มันทำการเผาลนพวกเราให้มอดไหม้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน โดยที่เราไม่รู้สึกว่าถูกเผา ทั้งที่ถูกเผาอยู่ทั้งวันทั้งคืน แต่ก็ไม่เป็นข่าวลือ ไม่เป็นข่าวฮือฮาสู้ซ่าเหมือนไฟธรรมดา และไม่มีการตักเตือนกันให้ระวัง ไม่มีการป้องกัน ตรงกันข้ามมนุษย์เรากลับยินดีกระโดดเข้ากองไฟให้มันเผาไหม้ มิหนำซ้ำยังยั่วยังยุ ยังมีการชักชวน มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้เติมเชื้อไฟเพื่อให้เผาไหม้กันมากๆ ไฟที่ว่านี้คือไฟราคะ ในธรรมบทกุตกนิกายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นัตถิราคะสโมอัคคิ ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ในอาทิตตปริยายสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ราคะเป็นไฟกองหนึ่ง เรียกว่าราคะคิไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะ ถ้าโมหคิไฟคือโมหะ ถ้ากำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและอารมณ์ที่น่าพอใจเมื่อใด ก็ถูกไฟคือราคะเผาเมื่อนั้น ถ้าบันดาลโทสะขึ้นเมื่อใด ก็ถูกไฟคือโทสะเผาเมื่อนั้น ถ้ายังหลงมัวเมาในวัยในชีวิตในความไม่มีโรคเมื่อใด ก็ถูกไฟคือโมหะเผาเมื่อนั้น พวกเราที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ เราถูกไฟ สามกองนี้เผาลนให้เร่าร้อนอยู่ทุกวันทุกคืนทั้งหลับทั้งตื่น ส่วนพระอริยเจ้าผู้ได้สดับแล้วย่อมไม่ถูกเผาลนเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราถูกเผาลนก็จงพยายามถอนตนให้ห่างจากไฟสามกองนี้อย่าไปใกล้มันถ้าถูกเผาแล้วรู้สึกว่าร้อนก็จงถอยออกมาอยู่ในที่เย็นๆขอให้สาธุชนผู้ฟังทุกท่าน ได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ